หลายท่านอาจคุ้นเคยกับคำสอนของพุทธศาสนา ในแง่ของการเข้าใจชีวิต เรื่องเกิด แก่ เจ็บ ตาย และการหลุดพ้น แต่หากเราลองศึกษาให้ลึกลงไปอีกขั้น ท่านจะพบกับเรื่องราวน่าทึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์มานานกว่า 2,500 ปี นั่นคือเรื่องของพุทธจักรวาล ซึ่งเป็นการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ไพศาล และความลึกลับซับซ้อนของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ แม้ในพระคัมภีร์จะไม่มีคำว่า มนุษย์ต่างดาวปรากฏอยู่โดยตรง แต่ก็ได้มีการอธิบายถึงโลกธาตุและภพภูมินับไม่ถ้วน ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย และมีมิติความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง คำถามก็คือ เป็นไปได้อย่างไร ที่เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน ศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ในชมพูทวีป ผู้ที่ไม่เคยสัมผัสกล้องโทรทัศน์ ไม่มียานอวกาศ ไม่เคยแม้แต่จะได้เห็นแผนที่จักรวาล อย่างที่เรามีในยุคปัจจุบัน กลับตรัสถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกเหนือจากโลกมนุษย์ ได้อย่างชัดเจน และลึกซึ้งเกินกว่าวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ จะไขความลับได้ทั้งหมด นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าขาน ไม่ใช่ตำนานปรัมปรา หากแต่เป็นการเริ่มต้นของการถอดรหัสปริศนาจากพระคัมภีร์ที่ถูกตีความซ้ำๆมาหลายยุคหลายสมัย พระคัมภีร์เหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงบันทึกทางศาสนา แต่ยังเป็นคลังข้อมูลที่เต็มไปด้วยจักรวาลวิทยาที่ซับซ้อนและล้ำลึก ซึ่งจักรวาลในมุมมองของพุทธศาสนานั้น กว้างใหญ่ไพศาล เกินกว่าที่จินตนาการของมนุษย์โลกจะเข้าถึง เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในโลกมนุษย์ใบนี้ แต่ยังมีการกล่าวถึงภพภูมินับไม่ถ้วน ที่เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตที่มีคุณสมบัติทางกายภาพ และระดับสติปัญญาที่แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ที่อาศัยอยู่ในมิติที่ซ้อนทับกับโลกของเรา ไปจนถึงพรหม ชั้นอรูปพรหม ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยจิตเพียงอย่างเดียว ไม่มีรูปร่างกายหยาบเหมือนมนุษย์ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ มีความสามารถที่น่าทึ่ง เช่น เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง สามารถปรากฏตัวและหายตัวได้ทันที หรือแม้แต่การติดต่อสื่อสารกันด้วยกระแสจิต ซึ่งเป็นคุณสมบัติเดียวกับที่นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ คาดเดาถึงอารยธรรมที่ก้าวหน้าระดับสูงมากในจักรวาล ยิ่งไปกว่านั้น พระพุทธเจ้า ยังทรงตรัสถึงกัป หรือวงจรการเกิดดับของจักรวาล โลกที่กำเนิดขึ้น แปรสภาพ และดับสูญ ก่อนจะเกิดใหม่อีกครั้ง ซึ่งคำอธิบายนี้ ก็ตรงกับทฤษฎีบิ๊กแบง และจักรวาลวิทยาในปัจจุบันอย่างน่าพิศวง ปลุกใจให้ธรรม ช่องพอดแคสต์ธรรมะ ที่จะปลุกพลังใจให้คุณ ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีๆในคลิปนี้ เราจะพาทุกท่าน ร่วมเดินทางไปค้นหาความลับที่ซ่อนไว้กว่า 2,500 ปีในพุทธจักรวาล ด้วยคำถามร่วมสมัยที่เชื่อมโยงกับพระคัมภีร์ และหลายคนยังคงสงสัยว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงมนุษย์ต่างดาว ไว้จริงหรือ ฟังให้จบนะครับ แล้วจะพบกุญแจสำคัญ ที่ปลดล็อกปริศนาอันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ และมันอาจเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก ของคุณ ไปตลอดกาล
พุทธจักรวาล โลกธาตุที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ก่อนจะไปถึงคำตอบเรื่องมนุษย์ต่างดาว เราต้องทำความเข้าใจพุทธจักรวาลวิทยาเบื้องต้นกันเสียก่อนครับ เพราะพระไตรปิฎกนั้นไม่ได้พูดถึงมนุษย์ต่างดาวในความหมายแบบภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เราคุ้นเคยกัน หากแต่ใช้คำที่อธิบายถึงรูปแบบของการมีอยู่ และพื้นที่ทางจักรวาลที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นแรกคือเรื่องของโลกธาตุในพระสูตรชื่อว่าจูลนีสูตร ที่ปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันนาสก พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์จักรวาลหนึ่งมีกำหนดเท่ากับโอกาสที่พระจันทร์พระอาทิตย์โคจรทั่วทิศสว่างไสวรุ่งโรจน์ โลกมีอยู่พันจักรวาลก่อน ในโลกพันจักรวาลนั้น เพียงแค่ประโยคนี้ประโยคเดียว เราก็ได้เห็นถึงการเปิดเผยความจริงอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลแห่งนี้แล้วล่ะครับ พระพุทธองค์กำลังชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่เราเรียกกันว่า จักรวาลนั้นไม่ได้มีเพียงแห่งเดียว ไม่ได้มีเพียงดวงอาทิตย์ดวงเดียว ไม่ได้มีเพียงโลกมนุษย์ที่เรายืนอยู่ หากแต่มีเป็นพันเป็นหมื่นจักรวาล ซึ่งต่างมีดวงอาทิตย์เป็นของตัวเอง ดวงจันทร์ของตัวเอง โลกของตัวเอง และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ภายในพื้นที่อันลึกลับเหล่านั้น ลองจินตนาการดูนะครับคำว่าพันจักรวาลไม่ได้หมายถึงเพียงตัวเลขที่นับได้ แต่มันคือการบอกเราว่า ทุกๆจุดเล็กๆ บนท้องฟ้าที่เราเห็นเป็นดวงดาว อาจเป็นอีกหนึ่งจักรวาลที่เต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์และสิ่งมีชีวิต พระองค์กำลังทำให้เราเข้าใจว่า โลกที่เรายึดถือว่าเป็นศูนย์กลางนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ ของความจริงอันไพศาลเท่านั้นเอง
และพันจักรวาลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ก็เป็นเพียงแค่ก้าวแรกของการมองออกไปสู่ความกว้างใหญ่ของเอกภพเท่านั้นครับ เพราะพระองค์ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น แต่ยังได้ทรงวางรากฐานแนวคิดที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า นั่นคือ โลกธาตุซึ่งเป็นโครงสร้างของจักรวาลที่กว้างใหญ่ลึกล้ำกว่าที่ตาเรามองเห็นยิ่งนัก พระพุทธเจ้าทรงตรัสถึงโลกธาตุสามระดับ ที่ทำให้เราต้องทบทวนถึงสิ่งที่เราเคยเชื่อมาตลอด นั่นคือ 1. สหัสสีจุลนิกาโลกธาตุเป็นโลกธาตุอย่างเล็ก ประกอบด้วย 1,000 จักรวาล แต่ละจักรวาลมีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลกมนุษย์ และภูเขาสิเนรุของตนเอง 2. ที่สหัสสีมัชฌิมิกาโลกธาตุเป็นโลกธาตุอย่างกลาง ขยายใหญ่ออกไปจนถึง1 ล้านจักรวาล และสุดท้ายคือ ติสหัสสีมหาสหัสสีโลกธาตุเป็นโลกธาตุอย่างใหญ่ที่รวมแสนโกฏจักรวาล มากจนเกินกว่าจะนับได้
ลองจินตนาการภาพตามนะครับ พระพุทธองค์กำลังบอกว่าจักรวาลที่เราเห็นด้วยกล้องโทรทัศน์อันทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบัน ก็ยังเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ของอนันตจักรวาล ที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ซึ่งการกล่าวถึงโลกธาตุทั้งสามระดับนั้น สะท้อนมิติเชิงพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาล เกินกว่ามนุษย์โบราณจะจินตนาการได้ แต่พระองค์กลับอธิบายไว้อย่างเป็นระบบ ราวกับเห็นด้วยตา
นักวิชาการบางท่านตีความว่า การกล่าวถึงจักรวาลมากมายนั้น คือเครื่องยืนยันทางอ้อม ว่ามีดาวเคราะห์อื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ไม่ต่างจากที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ กำลังค้นหาโลกคู่แฝด หรือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ที่อาจมีชีวิตอยู่เช่นกัน
และเมื่อเราก้าวลึกเข้าไปอีกขั้น จะพบว่า พระองค์ยังทรงกล่าวถึงทวีปทั้งสี่ ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ อันถือเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ได้แก่ ชมพูทวีป ปุพพวิเทหทวีป อมรโคยานทวีป และอุตรกุรุทวีป ซึ่งทวีปแต่ละแห่งนั้นไม่ได้เป็นเพียงภูมิศาสตร์ในตำนาน แต่ยังสะท้อนถึงลักษณะมนุษย์และอารยธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอุตรกุรุทวีป ดินแดนยูโทเปียในพระไตรปิฎก ที่มักถูกนักวิชาการสมัยใหม่ ตีความว่าเป็นตัวแทนของอารยธรรมต่างดาวที่เจริญแล้ว เนื่องจากชาวทวีปนี้มีคุณสมบัติที่เหนือกว่ามนุษย์โลกอย่างมาก พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งความสุข หรือยูโทเปีย ที่ไม่มีความทุกข์ทางกาย ไม่มีอาชญากรรม ไม่มีความหวงแหนในทรัพย์สิน มีข้าวสาลีเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องเพาะปลูก และมีอายุขัยที่แน่นอนถึง 1,000 ปี อีกทั้งยังมีต้นกัลปพฤกษ์ที่บันดาลสิ่งของได้ตามใจนึก ยิ่งทำให้ดินแดนแห่งนี้ดูเหมือนมีเทคโนโลยีขั้นสูงที่ทำงานด้วยพลังจิต หรือวิทยาการล้ำยุค หรือใกล้เคียงกับคำว่า มนุษย์ต่างดาว ที่คนในยุคปัจจุบันกล่าวถึงเป็นอย่างมาก แม้ว่าชาวอุตรกุรุจะมีความสุขสบายกว่าเทวดาและมนุษย์ในทวีปอื่น แต่พระพุทธเจ้ากลับตรัสว่า ชมพูทวีป ซึ่งหมายถึงโลกของเรานั้นประเสริฐกว่า เพราะเป็นทวีปเดียวที่มนุษย์มีสติและความกล้าที่จะประพฤติพรหมจรรย์และบรรลุธรรมสูงสุดอันหมายถึงนิพพานได้ เป็นการชี้ให้เห็นว่า โอกาสในการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณมีค่ายิ่งกว่าความสมบูรณ์แบบทางวัตถุใดๆในจักรวาล
นอกเหนือไปจากอุตรกุรุทวีป ที่ถูกตีความ ว่าอาจเป็นตัวแทนของอารยธรรมต่างดาว ที่เจริญในมิติที่สูงกว่ามนุษย์โลกอย่างมากแล้ว พระพุทธเจ้า ยังได้ทรงเปิดเผยถึงมิติที่ซ้อนทับอยู่เหนือขึ้นไปอีก นั่นคือ เทวดาและพรหม
ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่ละเอียด ประณีตและสุขสบายกว่าชาวอุตรกุลุหลายเท่าตัว การมีอยู่ของภพภูมิเหล่านี้ ตามหลักพระไตรปิฎก ชี้ให้เห็นถึงการจัดลำดับชั้นของสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ที่ละเอียดตามผลของกรรม ซึ่งความหมายตามพุทธจักรวาลวิทยาระบุว่า เทวดา คือสิ่งมีชีวิตที่อุบัติขึ้นด้วยผลของกุศลกรรม หรือบุญที่เจริญด้วยทานและศีลเป็นหลัก เทวภูมิทั้งหมดจัดอยู่ในส่วนของกามภพ หรือภพที่ยังคงข้องเกี่ยวกับกามคุณทั้งห้าอันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส แม้จะประณีตกว่าของมนุษย์มากก็ตาม เทวภูมิเหล่านี้ซ้อนทับและตั้งอยู่สูงขึ้นไปจากโลกมนุษย์ โดยมีเขาพระสุเมรุเป็นศูนย์กลางและฐานที่ตั้ง เทวภูมิมีทั้งหมด 6 ชั้น โดยเรียงตามลำดับความละเอียด และความสุขที่ประณีตขึ้นไปได้แก่
ชั้นที่หนึ่ง จาตุมหาราชิกาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นหนึ่ง เป็นที่อยู่ของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ รวมถึงเทพที่เกี่ยวข้องกับโลกมนุษย์โดยตรง เช่น ภุมมเทวดา เป็นเทพที่อยู่บนพื้นดิน รุกขเทวดา เป็นเทพที่อยู่ตามต้นไม้ และอากาศเทวดา เป็นเทพที่มีวิมานในอากาศ เทวดาในชั้นนี้มีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากที่สุด และมีอายุขัยเท่ากับ 500 ปีทิพย์ ซึ่งเทียบได้กับ 9 ล้านปีของมนุษย์ ชั้นที่สอง ดาวดึงส์ภูมิ หรือสวรรค์ชั้นสอง มีท้าวสักกะ หรือพระอินทร์เป็นประมุข ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เทวดาในชั้นนี้มีความสุขที่ประณีตกว่าชั้นหนึ่ง และมีอายุขัย 1,000 ปีทิพย์ ซึ่งเทียบได้กับ 36 ล้านปีของมนุษย์ ชั้นที่สาม ยามาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นสาม เป็นเทวภูมิที่พ้นจากความยุ่งยากจากอสูร และปราศจากการกระทบกระทั่งจากกามคุณที่หยาบ เทวดาในชั้นนี้มีอายุขัย 2,000 ปีทิพย์ หรือประมาณ 144 ล้านปีของมนุษย์ ชั้นที่ 4 ดุสิตาภูมิ หรือสวรรค์ชั้นสี่ เป็นสวรรค์แห่งความรื่นเริงและอิ่มเอิบด้วยคุณธรรม เป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์ และนักสร้างบารมี ก่อนจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกมนุษย์ เช่น พระศรีอริยเมตไตรในปัจจุบัน เทวดาในชั้นนี้มีอายุขัย 4,000 ปีทิพย์ หรือประมาณ 576 ล้านปีของมนุษย์ ชั้นที่ 5 นิมมานรดีภูมิ หรือสวรรค์ชั้นห้า เป็นชั้นที่เทวดาสามารถเนรมิตสิ่งของที่ต้องการให้เป็นไปตามใจปรารถนา เทวดาในชั้นนี้มีอายุยืนยาวถึง 8,000 ปีทิพย์ ซึ่งเทียบได้กับ 2,304 ล้านปีของมนุษย์ ชั้นที่ 6 ปรนิมมิตวสวัตตีภูมิ หรือสวรรค์ชั้นสูงสุดของกามภพ เป็นที่อยู่ของเทวดาที่มีบุญบารมีสูงมาก ซึ่งมีความสุขในการเสวยทิพยสมบัติ โดยไม่ต้องเนรมิตเอง แต่จะมีเทวดาบริวารคอยเนรมิตให้ตามความปรารถนา เทวดาในชั้นนี้มีอายุขัย 16,000 ปีทิพย์ หรือประมาณ 9,216 ล้านปีของมนุษย์
และเหนือขึ้นไปกว่าเทวภูมิทั้ง 6 ชั้น คือพรหมภูมิ ซึ่งเป็นภพภูมิของผู้ที่ได้บำเพ็ญฌานสมาบัติ หรือการทำสมาธิจนจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิระดับสูง ในขณะที่เป็นมนุษย์ พรหมเหล่านี้จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเป็นอยู่ และกายที่ละเอียดประณีตยิ่งกว่าเทวดาในกามภพมากนัก และบางจำพวกก็ไม่มีเพศ ไม่ข้องเกี่ยวกับกามคุณอย่างสิ้นเชิง แต่ดำรงอยู่ด้วยปิติและสุขที่เกิดจากฌานเป็นอาหาร ฟังมาถึงตรงนี้ ทุกท่านพอจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในความหมายของคำว่ามนุษย์ต่างดาว ที่นักวิทยาศาสตร์นิยาม กับคำว่าสรรพสิ่งในโลกอื่นที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงบ้างหรือยังครับ ซึ่งการตีความที่ท้าทายและสร้างแรงดึงดูดได้มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการเชื่อมโยงเทวดาและพรหมในสวรรค์และพรหมโลก กับแนวคิดเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกในมิติสูงกว่า เพราะเทวดาและพรหมไม่ได้มีกายหยาบแบบมนุษย์ แต่มีกายทิพย์ที่ละเอียดอ่อน และไม่สามารถจับต้องได้ด้วยเครื่องมือทางกายภาพของเรา ซึ่งสามารถเทียบเคียงได้กับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมิติสูงกว่าตามทฤษฎีฟิสิกส์สมัยใหม่ รวมไปถึงพลังอัศจรรย์ต่างๆ เช่น การที่เทวดาสามารถเดินทางได้ความเร็วสูง การปรากฏตัวและหายตัวไปอย่างฉับพลัน และการใช้อำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งสามารถตีความได้ว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีหรือกฎฟิสิกส์ที่เหนือกว่าที่เราเข้าใจในปัจจุบันนั่นเอง
หากเราพิจารณาการตีความอุตรกุรุทวีปว่าเป็นอารยธรรมต่างดาว หรือเทวดาและพรหมว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างมิติ ที่มีอานุภาพและอายุขัยเหนือกว่าเรามาก สิ่งที่เราค้นพบในพระไตรปิฎกก็หาใช่การยืนยันถึงเรื่องจานบิน หรือวิทยาการล้ำยุคไม่ หากแต่เป็นการเปิดเผยถึงสถาปัตยกรรมแห่งภพที่ถูกควบคุมด้วยกฎแห่งกรรมและจิต ซึ่งหมายถึงพลังงานแห่งการรับรู้ พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสถึงสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ เพื่อให้เราแสวงหาความสุขสบาย หรือความเจริญทางวัตถุในมิติที่สูงกว่า แต่เพื่อทรงชี้ว่า แม้ในมิติที่ซับซ้อนและประณีตที่สุดในจักรวาลอันไพศาล ความทุกข์ก็ยังคงติดตามไปดุจเงาตามตัว ตราบใดที่ยังมีการเกิดและตาย เทวดาที่มีอายุยืนยาวนับกัป เมื่อบุญหมดลงก็ยังต้องเผชิญกับความพลัดพรากและความเสื่อมสลาย ฉะนั้นแล้ว การเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และความก้าวหน้าทางอารยธรรมที่แท้จริงในพุทธธรรมจึงมิใช่การค้นพบดาวดวงใหม่ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีให้มีอายุยืนยาวนับพันปีอย่างชาวอุตรกุรุ แต่คือการเดินทางเข้าสู่มิติแห่งจิต ที่สามารถก้าวข้ามกาลเวลาและภพภูมิทั้งหมดได้
ความล้ำหน้าทางอารยธรรมที่แท้จริง ตามหลักพุทธคติ จึงไม่ใช่การพบปะผู้ที่มาจากกาแล็กซีอื่น แต่คือ มนุษย์โลก ผู้ที่ใช้โอกาสแห่งการเกิดนี้ เพื่อบำเพ็ญเพียรจนเกิดปัญญาญาณ เห็นแจ้งในอริยสัจสี่และสามารถปลดปล่อยตนเองจากทุกมิติแห่งสังสารวัฏได้อย่างเด็ดขาด นี่คือการบรรลุนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่เหนือกว่าทุกภพภูมิ เหนือกว่าเทวภูมิ เหนือกว่าพรหมภูมิ และเหนือกว่าทุกการตีความเรื่องอารยธรรมต่างดาวใด ๆ เพราะพระพุทธองค์ได้ทรงมอบเข็มทิศที่ชื่อธรรมะ ไว้ให้พวกเราทุกคนมาตลอด 2,500 กว่าปีแล้ว ฉะนั้นจงอย่ามัวแต่เหลียวมองหายูโทเปียในสวรรค์หรือจักรวาลอื่น แต่จงสร้างนิพพานไว้ในจิตของตนเองเสียตั้งแต่บัดนี้เถิด
ขอให้ทุกท่านมีสติปัญญานำพาชีวิต ไม่ยึดติดในความสุขสบายเพียงชั่วคราว ทั้งในมิติที่เราอยู่และมิติที่สูงกว่า ไม่ประมาทในโอกาสอันล้ำค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ และจงเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ก้าวข้ามมิติแห่งทุกข์ทั้งปวง เพื่อถึงซึ่งอมตะธรรม คือนิพพานได้ในชาตินี้ หรือในชาติที่ใกล้ที่สุดนะครับ โอกาสหน้า ปลุกใจให้ธรรมจะนำเรื่องราวอะไรดีๆ มาแบ่งปันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ เพื่อให้ไม่พลาดเรื่องราวธรรมะดีๆ ที่จะปลุกพลังใจให้คุณลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ดีๆ สวัสดีครับ